เพจดังอัปเดตความคืบหน้าประเด็น CEO สาวคนสนิทของหนุ่มกะลาลั่นยังไม่มีทนายรับทำคดีให้ คนใกล้ชิดแห่เมาส์กันกระจาย ยังคงเป็นประเด็นฮอตที่หลายคนจับตามองสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มกะลาและภรรยาจูนเพ็ญชุลี ที่มีปัญหาเพราะมือที่สามจนทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจหย่าร้างกัน โดยฝ่ายจูนเพ็ญชุลี เดินหน้าฟ้องร้องสาวมือที่สามและเรียกค่าทดแทนเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท ซึ่งมีข่าวลือหนาหูออกมาว่าสาว CEO คนดังกล่าวเตรียมหอบเงินสด 10 ล้านบาทมามอบให้กับจูน ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ด้านทนายความส่วนตัวของจูนเผยว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ และไม่ได้รับการติดต่อมาแต่อย่างใด แต่ถ้าจะมาจ่ายก็ยินดี เพจดังอัปเดตประเด็นสาวมือที่ 3 ล่าสุดทางด้านเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์ขยี้ถึงประเด็นดังกล่าว โดยได้อัปเดตเกี่ยวกับสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาว่าอัปเดตเรื่องแหน CEO ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ลพบุรีจากที่ถามคนในพื้นที่ยังไม่มีทนายรับทำคดีให้เขา เรื่องเงินที่เป็นข่าวลือว่ายอมจ่าย คือบทสนทนาของคนใกล้ชิดเขากับตัวเขาเองยังไงก็รอชมนะ ในส่วนของภาคปฏิบัติการและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นสรรพากรอย.ตำรวจและปปง.เจ้าหน้าที่ก็มีวิธีการขั้นตอนของเขา อาจจะดูช้าแต่ไม่ต้องห่วงถ้าผิดจริงพวกกองแช่งก็เตรียมเฮ ท่ามกลางบรรดาลูกเพจและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อาทิโดนตรวจสอบเมื่อไร ไม่มีเงินเปย์ผัว ชาวบ้านเลยนะ ผัวหาบไก่ไปหาที่ตีใช้หนี้แทนเมียให้ฟัก นึกว่าลืมยายมอนอ ไปแล้วเห็นนางโพสต์คลิปอัพสตอรี่เมื่อคืนไม่รู้เรื่องตอนนี้อะไรยังไง ด้วยความเจือกจริงๆ และอีกมากมาย ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร คงต้องรอดูกันต่อไป